ฉันไม่ถ่ายวิมันสวยมากเลยอ่ะ
นี่แหละมันต้องประมาณนี้แหละ เนี่ยกำลังพอดีเลยอ่ะ ยิ่งถ้าเป็นโยเกิร์ตนะอู้ยเอาเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวให้มันเป็นตะกินอ่ะ มันสิโยดโอ้ย
โอ้โหรัวลงเงี้ยเลยเหรอ
เขากินเพื่อสุขภาพไม่ไม่สุขภาพแล้วเนี่ย เนี่ยเพราะมันเอาจริงอันเนี้ยมันเพื่อสุขภาพแต่ใส่อันนี้ไปกลายเป็นแบบ
ยังกูเอาแล้วมันก็มันมีรสชาติ
เอาเขาก็ไม่ได้กินมีรสชาติอ่ะ
เอาอีนี่กูกินไม่ได้แล้วมั้ง
อันนี้เขากินเพื่อความอร่อยค่ะขอกินน้ำเนี่ยเอาสู่โควิดได้บ้านี่
มันเยอะ
อย่าเป่าทายเลยคำที่สามมึงทาย
วัดพอดีเลยเลยเธอฉันบีบแล้วฉันมือดีมากเลย
เนี่ยประมาณเนี้ยกำลังพอดีเนาะยายจิกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออเด็กพวกนั้นมันบอกให้เธอเอาลูกดำๆฉันบอกว่าฉันไม่ happy
เอาเอา เอาเอาแต่ปากก็ได้ว่าเอาหนาดอก
บอ
เอาซูเฮียว่าเราบัดนี้เอา <laughs> นำมากินฮอดหมองไหม
น้ำไม่แห้งหรอเลยจริง.